สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมพบกันเช่นเคยครับผมเจ้าเกษตรพึ่งตนครับผม เมื่อนี้ที่มาทำวิธีหมักหญ้าเนเปียครับผมหมักหญ้าเนเปียเนาะครับผมเฮาก็เตรียมอุปกรณ์ไปเรียบร้อยแล้วครับผมส่วนประกอบมีหยังแน่ครับผมอ่าการหมักหญ้าเนเปียเนาะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้หญ้าหลายแล้วก็สิหมักไว้ครับผม ก็มียีสต์พี่น้องนี่ครับผมแล้วก็มียีสต์นะครับผมก็มียีสต์ครับผมแล้วก็มีเกลือครับผม มีเกลือนี่ครับเกลือครับผมเกลือเกลือธรรมดาเกลือบ้านเฮานี่แหละครับผม แล้วก็มีน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงเนาะครับเนาะน้ำตาลทรายแดงครับผม นี่อุปกรณ์ครับผม แล้วก็จะมีกากน้ำตาลครับผมนี่มีกากน้ำตาลนี่กระตีนครับผมอืม กากน้ำตาลครับผม เป็นกากน้ำตาลเนาะพี่น้องครับผมเดี๋ยวเราไปดูหญ้าเนเปียที่เราสับไปครับผมเอาใส่ถุงเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้ส่วนนี้ที่เราหมักแล้วครับผมที่เราหมักเสร็จเรียบร้อยครับผมแต่ยังไม่ได้ถ่ายพี่น้องดูเพิ่งมานี่แหละครับผม อันนี้ที่ อันนี้เราเราหมักเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้ส่วนที่เรามาหมักนะหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมอืม นี่ครับผม อันนี้เสียงของเราส่วนของเราเตรียมจะหมักครับผมนี่เตรียมจะหมักครับผม นี่ครับผมหญ้าเนเปียจะเป็นอย่างนี้ครับผมนี่ครับหญ้าเนเปียที่เรานี่ครับเราสับ อืม เราสับเรียบร้อยหมดแล้วครับผมอันนี้ก็สับ นะสับ แล้วก็มีถุงดำครับผมมีถุงดำใส่ข้างในแล้วก็มีถุงปุ๋ยอยู่ข้างนอกครับผมถุงดำกับถุงปุ๋ยอยู่ข้างนอกนี่นะครับผม หมักไว้ให้งัวครับผม หมักหญ้าเนเปียไว้ให้งัวครับผมอ่าพอดีหญ้ามันเยอะก็เลยหมักไว้ครับผมจะหมักไว้ให้งัวครับผมเดี๋ยวหน้าฝนจะเอางัวเข้ามาคอกครับผม นี่ครับ นี่ ครับผม ส่วนนั้นก็ส่วนนั้นก็หมักไว้แล้วครับผมอันนี้ก็หมักไว้แล้วนี่ก็ประมาณสิบกว่าสอบครับผม หมักไปแล้วลองดูครับผมว่าหมักแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะเห็นแต่เขาหมักครับผม สูตรก็มีอ่ากากน้ำตาลแล้วก็มียีสต์แล้วก็มี น้ำตาลทรายแดงเนาะครับผมแล้วก็มีเกลือครับผม ลองหมักหมักดูครับผมนี่ครับ อันนี้จะเป็นคอกงัวคร่าวๆครับผมที่ทำเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาหมักแล้วก็จะมาเทใส่ท่อเนี่ยครับผม นี่กำลังทำเตรียมไว้อยู่ครับผมเดี๋ยวหน้าฝนจะเข้ามาข้างในครับผมนี่ครับผม โอ้ขนุนลูกใหญ่มากเลยนี่ขนุน โอ้ลูกใหญ่อันนี้ขนุนหนังขนุนหนังลูกใหญ่ครับผม นี่ครับอันนี้คอกงัวคร่าวๆทำเสร็จแล้วครับผม ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมอืมอืม นี่ครับผม อันนี้ก็ล้างล้างหญ้าก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีวิธีว่าทำยังไงครับผม ครับผม ครับผม ก็ง่ายๆพี่น้องเราก็เทเทยีสต์ยีสต์ใส่นี่เลยครับผม อ่าเทยีสต์ใส่นี่เลยครับใส่ทางนี้ครับผมอืม อืมเทยีสต์ใส่ทางเลยครับผมอืม อืม ยังเหลืออีกพี่น้องยังเอาไว้ใช้ไว้ใช้ได้อีกครับผมเพราะว่ามัน เยอะเกินไปแล้วก็เทน้ำตาลทรายแดง อืม ตาลทรายแดงลงไปครับผม เทใส่เนาะ แล้วก็เอาเกลือพี่น้องผม เกลือเราต้องใส่เพราะว่าเกลือมันจะเค็มเล็กๆน้อยๆครับผมกันหญ้าเป็นราเชื้อรานะครับผมเอาเกลือใส่ครับผม อืมเกลือใส่ เอาเกลือใส่ครับผมอืมอืมเดี๋ยวก็คนให้เข้ากันพี่น้องครับผม เดี๋ยวคนก่อนครับผม แล้วก็ต้องคนคนให้ยีสต์แตกพี่น้อง เดี๋ยวกากน้ำตาลเราใส่ที่หลังครับผมอืมคนให้ยีสต์แตกครับผม อืม หอมพี่น้องยีสต์หอมหอมนี่ อืมคนอย่างนี้เลยพี่น้องครับผม นี่ครับมาคนกับเป็นสิแล้วครับผมอ่ามันเข้ากันแล้วครับผม พอมันเข้ากันแล้วเราก็เอา กากน้ำตาลครับผมเทใส่เนาะอืม กากน้ำตาลเทไก่ไม่ต้องวัดปริมาณครับผมกะเอาครับผม นี่ฮะ กากน้ำตาลเทใส่ครับผม อืม อืม เอาน้ำตาลเทใส่ครับผมแล้วเราก็คนครับผมคนให้มันเข้ากัน อ่าจะเป็นสีกากน้ำตาลแล้วครับผมหอมครับผม ถ้าใส่กากน้ำตาลแล้วมันจะหอม อืม อืม นี่ครับพี่น้อง เราคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เนาะก็จะเป็นมันจะเป็นน้ำมันจะเป็นสีน้ำตาลครับผมนี่ครับผมอืม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมอ่าวิธีผสมเนาะผสมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วเราก็จะตักไปใส่ถุงหญ้านะครับผม นี่ฮะ อ่ามาตักไปใส่ถุงหญ้าครับผม นี่ครับมันแล้วก็ลวดอย่างนี้เลยครับผมนี่ลวดอย่างนี้เลยครับผม นี่ครับผมอืม นี่ครับเดี๋ยวลวดอย่างนี้เลยครับผมลวดพอลวดเสร็จแล้วเราก็เอาเอา เอาปิดปิดปากนะครับผม อืม ก็จะ มดก็จะเอาไปใส่ ให้มันเต็มนะครับผม ที่แรกเราก็ใส่อย่างละขันก่อนครับผม
ไม่เหลือหรอกใส่หน่อย มันมาจอบอยู่เลย
แล้วก็ลดลดอย่างนี้ครับผม ลดทั่วตัวกันครับผมอืม อืม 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 แล้วก็ใส่ ลองใส่ก่อนครับผมอืมเป็น ครับผม เนี่ย มันก็จะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้เลยครับผมเนื้อของมันเนาะอืม เทใส่ครับผม อืม อืมอืมก็เทใส่
จอบจอบจอบมาเลยเหลือสามตัวมันมันออกห้า
อืม นี่ครับพี่น้องก็เอา กากน้ำตาลใส่บนเรียบร้อยแล้วครับผมอ่าเอาน้ำใส่บนแล้วครับผมนี่ครับผม แล้วบางครั้งในการ วิธีการมัดครับผม มัดเราก็จะเชือกฟางครับผมนี่เชือกฟางเนาะเอาเชือกฟางมัดครับผม อืม เชือกฟางมัดนี่ครับผมเชือกฟาง เดี๋ยวจะมัดให้พี่น้องเบิ่งจักอย่างครับผมอืม มัดนี่เขาต้องไล่ลมออกพี่น้องไล่ลมออกให้มันเบิดแล้วเขาก็เอาเชือกฟางมัดเนาะครับเนาะ นี่ครับมัดเรียบร้อยแล้วครับผมข้างในเราจะมัดอย่างนี้พี่น้องครับผมนี่ครับผม มัดไล่ลมออกครับผมไล่ลมออกให้มันเบิดแล้วเขาก็มัดจังซี่ครับผมอืมนี่ฮะ มัดไล่ลมออกไม่เป็นจังซี่ครับผมมัดไล่ลมแล้วเขาก็มัดข้างนอกอีกครับผม นี่ครับมัดแล้วก็เป็นจังซี่ครับผมอ่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับเนาะนี่ครับผม นี่พี่น้องมัดแล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับเนาะเขาก็ทิ้งไว้อย่างพี่น้องครับผมอันนี้มัดเรียบร้อยแล้วครับผมอืม ครับผมนี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วที่ว่าเขามัดไว้นะครับเนาะ ทิ้งไว้เบิ่งว่ามันสิมันสิได้เป็นตาได้กินบ่ครับผม <laughs> เบิ่งที่สูตรเขาเนาะพี่น้องเนาะครับผมอืม เดี๋ยวเราก็จะผูกให้มันหมดครับผมผูกให้มันหมดแล้วก็จะเรียบร้อยแล้วครับผมอ่าครับผม นี่ครับพี่น้องเขาก็มัดปากจังซี่ครับผมนี่ครับผมแล้วก็ผูกไว้นะครับผมผูกไว้อย่างนี้ครับผมอ่า อ่าครับผมแล้วก็ผูกไว้ครับผม นี่ครับหมักหญ้าในเปียเนาะ นี่ครับผม หมักหญ้าในเปียแล้วก็ผูกไว้อย่างนี้เลยครับผมอืมนะผูกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมอืม นี่ครับ วิธี หมักหญ้าในเปียเก็บไว้ให้งัวเนาะครับเนาะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างครับผมนี่เรียบร้อยแล้วครับผมอืม ต่อไปก็คงจะไม่ได้หมักแล้วล่ะครับพี่น้องเพราะว่า ต่อไปก็เข้าหน้าฝนแล้วครับผมก็จะเอางัวมาเข้าคอกแล้วครับผมก็จะตัดให้มันกินเลยเนาะครับผม ก็จะไม่ได้หมักแล้วอันนี้เพราะว่าตอนนั้นงัวหญ้ามันเยอะหญ้ามันแข็งมันกลัวมันแก่ก็เลยตัดหมักไว้ ทีนี้ก็เดือนอะไรเดือนหกแล้วนะครับผมเดือนหกแล้วก็ต้องเอางัวมาเข้าคอกเพราะว่าเขาจะไถนาแล้วครับผมไถนาเอางัวเข้าคอกแล้วเราก็ต้องไม่ไม่ต้องหมักแล้วครับผม อ่าไม่ต้องหมักแล้วก็ก็ตัดให้มันกินเลยบดแล้วมันกินเลยครับผมอ่าตอนนี้หญ้ามันเยอะแล้วก็เลยหมักไว้ครับผมลองหมักดูครับพี่น้องครับผมลองหมักดูว่าเป็นยังไงบ้างครับผมไม่เคยหมักสักทีครับผมอ่า ไม่เคยหมักหญ้าเนเปีย ใส่สูตรอ่า กากน้ำตาลแล้วก็ยีสต์แล้วก็ เกลือ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงครับผม ไม่เคยหมักสักทีปกติสูตรเนี้ยเราจะหมักใส่กับพวก กากมันครับผมเราจะหมักใส่กากมันแต่แต่ผมเคยหมักกากมันแต่ว่ามันโอเคครับผมหมักกากมันแล้วงัวมันก็กินได้เอาไว้นานๆมันก็กินได้เพราะมันหอมครับผมเพราะว่างัวมันกินได้ผมก็เลยว่า เลยหมักลองลองหมักอย่างนี้ดูครับผมพอดีอ่าพวกอ่า พวกอุปกรณ์หรือว่าพวกกันยีสต์ยีสต์มันเหลืออะไรก็เลยมาหมักเลยครับผมอืม ก็เลยมาหมักใส่ลองก็ลองดูพี่น้องครับผมลองดูครับผมก็พี่น้องก็ฝากให้กำลังใจครับผมสำหรับคนเลี้ยงงัวนะครับเนาะเด็กเลี้ยงงัวหรือว่าอาชีพเลี้ยงงัวของเราครับผมเกษตรกรท่านใดนะครับนอกจากเอาสูตรไปเลียนแบบหรือว่า จะลองไปทำดูก็ลองลองทำดูครับผมเผื่อมันได้ดีได้ผลประโยชน์นะครับเนาะถ้าเรามีมากหญ้าเยอะก็ลองเอาไปทำดูครับเนาะนะครับเนาะแต่ก่อนท่านใดท่านเลี้ยงงัวก็ชมคลิปนี้แล้วก็เอาสูตรนี้ลองไปทำดู ผมว่ามันน่าจะดีครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ขนาดนี้เท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับผม ก็ขอบคุณครับผมที่ติดตามนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณครับผม